ชีวิตความสุขในต่างแดนจ้าทุกคนมาอัปเดตให้ฟังนะชีวิตของเราก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะเช้าขึ้นมา หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆทำอะไรต่อถ่ายรูปสิคะถ่ายรูปเนาะชอบอะเห็นอะไรใหม่ๆก็ถ่ายบางครั้งถ่ายเก่าๆก็ถ่ายมันก็เป็นความสุขของเรานะอัปเดตพืชผักสวนครัว เวลาเรามีความสุขเราก็อยากจะให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าเนี่ยมันทำแบบเนี้ยมันเลยมีความสุข เราปล่อยเราวางให้ทุกสิ่งเราอย่าไปยึดติดกับอะไรปล่อยมันไปเลย ชีวิตเราก็จะได้มีความสุขนะนี่มะเขือเทศยังไม่สุกนะเราไปซื้อมาทำนะทุกคนอย่าคิดไปว่ามันสุกไวนะไม่สุกเราเช้าขึ้นมาเราก็ปั่นจักรยานไปเที่ยว ถ้าขี้เกียจเดินนะเราปั่นจักรยานไปเที่ยว ไปดูตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายอะไรไปดูตามโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆสนุกสนานไป กลับมาก็มาเก็บผักสวนครัวที่บ้านเราเก็บมากินเนาะซื้อกล้วยมาเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมากล้วยหอมมาจากฟิลิปปินส์ที่ญี่ปุ่นเขาปลูกกล้วยไม่ได้นะมันหนาวนะจ๊ะเนี่ยมะเขือเทศซื้อมามันสุกไม่ทันกินบ้านเรายังไม่ทันสุกเลยเรารีบไปซื้อมาก่อนนะเรากินทุกวันเลยเราชอบจ้าส่วนสามีของชอบของเขาก็เป็นแบบเนี้ยค่ะเครื่องดื่มของเขาดื่มทุกวันวันละ1กระป๋อง2กระป๋องดื่มแล้วก็มีความสุขเขาก็ดื่มไปเนาะดื่มพอให้เลือด